สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการลงไฟล์เสริม ตัวอัปเดต ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ของเกม Football Manager 2023 Mobile นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไฟล์เสริมตัวนี้จะอัปเดตแค่ย้ายตัวผู้เล่นเท่านั้น จะไม่มีการ อัปเดต ขึ้นชั้นตกชั้นนะครับเพราะว่า มันจะมีปัญหาในการ ลงไฟล์ ผมก็เลยตัดปัญหาตรงนั้นออกไปนะครับ แล้วก็พวก ตัวผู้เล่นที่ ถูกยืมตัวหรือว่าย้ายตัวแบบ ยืมตัวนะครับ จะไม่มีการอัปเดตนะครับ เช่น ซีเอ็ก ของเชลซีครับ ย้ายไป ยืมตัวกับทีมกาลาตาสลาย อันนี้คือ มันอยู่ในนอกเหนือการ ทำไฟล์นะครับ ไม่สามารถ ย้ายแบบนั้นได้ ก็ เริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่น โหลดไฟล์มาแล้วตัวไฟล์จะอยู่ที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ตัวไฟล์จะชื่อ FMM 23 Transfer Update 23-24 นะครับ ก็เราก็ ทำการแตกไฟล์ก่อนครับ โดยไปที่ แอป ลาหรือว่า แอปแตกไฟล์นะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับผม แล้วก็เลือก ตัวที่เราจะแตกไฟล์ก็คือไฟล์อัปเดตตัวนักเตะนะครับ กดติ๊กถูกตรงช่อง สี่เหลี่ยม ขวามือแล้วก็กดตรง ลูกศรขึ้นข้างๆถังขยะเนี่ยครับ ตรงแถบข้างบน กดไป แล้วก็กดโอเคครับผม จากนั้นกดออกครับ เมื่อเราเข้าไป ในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มาเมื่อกี้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 โฟลเดอร์ก็คือ 01 กับ 02 นะครับผม ก่อนอื่นให้เรา เข้าเกมก่อนครับ จากนั้นให้เรา เริ่มเกมใหม่ครับผม เลือกลีกที่ต้องการจะเล่นครับ ก็คือผมก็จะเลือกตาม ที่เล่นกันครับ คืออังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน สเปนครับผม อย่าลืมติ๊กตรงนี้เป็นFinal Winter Update นะครับ ตรงนี้ครับ จากนั้นกด ต่อไปครับ เลือกทีมที่ต้องการจะเล่นครับ แล้วก็ตั้งชื่อผู้จัดการทีม เหมือนเดิมครับผม จากนั้นให้เราทำการเซฟครับ เซฟเลยครับผม แล้วก็ออกจากเกมเลยครับ เมื่อเราออกจากเกมแล้วให้ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มาครับ ให้เลือกไปที่เข้าไปที่โฟลเดอร์ 01 ครับ แล้ว กดตรงนี้ครับผม Sport Interactive กดค้างนะครับ แล้วก็กด คัดลอกครับผม จากนั้น ให้ไปที่ ที่เราเก็บ พวกไฟล์เซฟหรือว่าที่เราลงภาษาไทยครับ หรือว่าถ้ายังไม่เคยลงภาษาไทยก็คือ โฟลเดอร์ System หรือไม่ก็ Document นะครับ อันนี้คือผมลงไว้ที่ Android ครับผม แล้วก็ Data อันนี้ขึ้นอยู่กับ โฟลเดอร์ที่ลงไว้นะครับไม่ต้องมาตามคือ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าบางคนลงไม่เหมือน ผมนะครับซึ่งผมลงไว้ที่ Android Data แล้วก็ให้เลือกมาที่ Comsega Soccer 11 ครับ เข้าที่ไฟล์ครับผม ถ้าเป็นโฟลเดอร์พวก Sygem อะครับมันจะเจอโฟลเดอร์ Document แบบนี้ครับ เช่นเดียวกับDocument มันก็จะเข้าไปก็จะเจอโฟลเดอร์ Sport Interactive นะครับ ให้จำด้วยนะครับว่า สร้างโฟลเดอร์ หรือว่าลง พวกไฟล์เสริมไว้ตรงไหนให้ลงตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วกดวางตรงนี้ครับผม กดนำไปใช้ถ้าอันนี้คือเคยลงไว้แล้วนะครับแล้วก็กด เขียนทับครับ จากนั้น เข้าเกมเหมือนเดิมครับผม เสร็จแล้วไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ เลือกที่ดูหรือว่าวิวนะครับผม กดเลือก อันที่3ครับ หน้าจอผู้ใช้งาน เลื่อนลงไปจะเจอ skin 2ตัวให้กดที่โหลด skin ซ้ำตรง skin ด้านบนนะครับ รอโหลด ข้อมูลสักครู่ครับผม จากนั้นเข้าที่โหลดเกมครับเลือกเซฟที่เรา เริ่มเกมไว้เมื่อสักครู่แล้วครับ เสร็จแล้วลองเช็คดูนะครับว่าผู้เล่นย้ายมาหรือเปล่านะครับ ก็คือแมกกาลิเตอร์นะครับ โซบอสไลน์ เอนโดครับ กาเวนเบิร์กครับผม เช็คดูนะครับว่าครบไหมอันนี้คือของลิเวอร์พูลนี่ครบ ทุกคนนะครับที่ย้ายมา แล้วก็น่าจะมีย้ายออกไป นะครับ จากนั้นทำการเซฟครับผม เซฟเดิมนะครับที่เรา โหลดไว้เมื่อสักครู่ครับ แล้วก็กดออกเกมอีกครั้งหนึ่งครับผม จากนั้นทำเหมือนเดิมครับจะเป็นโฟลเดอร์ที่2ครับ ก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ 02 ครับ ทำแบบเดิมเลยครับ ตรงนี้ขั้นตอนตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละคนโฟลเดอร์ที่ ลงไฟล์เสริมไม่เหมือนกันนะครับ คุณต้องจำให้ได้ด้วยนะครับว่าคุณสร้างโฟลเดอร์หรือว่าลงไฟล์เสริมไว้ตรงไหนนะครับ กดเหมือนเดิมครับ แล้วก็กด เขียนครับ เสร็จแล้วเข้าเกมอีกรอบหนึ่งครับผม ทำแบบเดิม2รอบอะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็กด เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เข้าไป เล่นได้ปกติครับผม ทีนี้ถ้าใครจะเริ่มเซฟใหม่ต้องทำเหมือนเดิมนะครับ ทำแบบเดิมที่บอก ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดเซฟ ย้ำนะครับ ตัวไฟล์จะย้ายแค่ตัวนักเตะ เท่านั้นนะครับ ไม่มีการอัปเดต ขึ้นชั้นตกชั้นนะครับ ซึ่ง ผมตัดตอนเพื่อให้มันง่ายต่อการลงไฟล์นะครับ จะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใน คลิปหน้าครับผม หรือภาคไม่ก็เจอกันภาคหน้าเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ